ฝากบอก เขา
น้องพรีนหมายเลขเจ็ดนะกับเพลงจากคนรักเก่า โอ้ย โอ้ย นี่สิ โอ้ย แอร์เย็นๆทำอะไรหนูไม่ได้เลยลูก
คอนเสิร์ตครั้งแรก มันมีบางมันมีบางท่อนนะ มันมีบางคำอย่างเช่น มันจะมีคำบอกว่าเอ่อฝากบอกเขาฝากให้คนรักไหม ไอ้คำว่าเขาอ่ะมันมีต่ำนิดนึง คือแบบมีแฟดๆนิดนึง แต่ว่ามันไม่ใช่ปัญหา มันเป็นความรู้สึกที่มันส่งทอดออกมา พี่ perfect
พี่เกดครับ น้ำตาไหลเลยเหรอ
พี่เกดร้องไห้เหรอฮะพี่ เอาอี น้ำตา
อยากจะขอบคุณรีนจริงๆ เพราะว่า
โอ้ยปกติชินกับพี่ออฟร้องอย่างเดียวไง ไม่ใช่ชินกับพี่เกดเท่าไหร่ไง
นะ กูตายบอกเลย ช็อตเนี้ยกูตายปกติกูได้ซีนนี้ละ
โดนแย่งซีนไปอีก
เอาเอาพี่ช่วยพี่เกดหน่อยสิ
เอาแบบเออเต็มใจด้วย
ส่งให้อย่างมีเยื่อใย
รีนเป็นคนที่มี soul แล้วมี passion ในการร้องเพลงมาก You have a gift แล้วพี่
มีพรสวรรค์
จิตวิญญาณ
แล้วอยากจะขอบคุณ ที่คุณให้ เสียงเพราะๆของรีนมาให้พวกเราฟัง จริงๆ ที่รีนยืนอยู่ตรงนั้นแล้วทำให้เกดร้องไห้ ได้ แล้วยังอยากรู้สึกอยากยังร้องไห้อยู่อะ ยังไม่อยากหยุดอะ That was so beautiful, so beautiful. ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ ออฟตายเลยค่ะ
เจ้าของเพลงเขาเป็นเจ้าของเพลง
เพลงนี้ออฟตายค่ะ
อันนั้นเมื่อสิบปีกว่าที่แล้วค่ะ
เออ แม่
And then เอาเพลงนี้ให้ชีไปเลย
เป็นอดีตนักร้องเพลงจากคนรักเก่าไปแล้วนะครับ
เพราะว่า เจ้าของเพลงเขามาทวงบนเว
ไป เจ้าจะรู้จะเห็นบ้างไหมในคนที่รอ นานีนานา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 นานานานีนานานานีนานาพร้อมกันพร้อมกันนานีนานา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 
พิงค์หมายเลขแปดกับเพลงใจคอ โอ้โห อ๋อเห็นไหมเขาโดนซื่อๆเออ
เรียกไม้เรียกมือครับ ตบมือกับคุณผู้ชมได้
ครับ พี่เกดพี่เกดพิงค์เป็นยังไง
สาวร็อกค่ะ
สาวร็อก
แกอยากจะ
สาวร็อก
ด้วยจังเลย
โอ้โห
ทำให้กลับไปอยู่ในยุค เก้าสิบ
อ่า
เอ้าหัวเราะดังจังออฟ การแสดงเลิศมาก
คือน้องๆแบบไม่มีใครที่แบบว่าตื่นเต้นอะไรมากเลย คือแบบหมายถึงเขาแบบควบควบคุมดีมากๆ แล้วพี่รออยู่นะคะ ร้องเพลงพี่ด้วย
อ่ะ เดี๋ยวก็โดนแบบคนอื่นหรอกเอาไปเป็นเพลงของตัวเองกันหมดเนี่ยพี่พี่ออฟยังโดนมาแล้วเมื่อกี้เนี่ย <laughs> พี่ออฟไม่ยอม เออไม่ไม่ให้เออเออเออ พี่อายังไงฮะเมื่อกี้นี้มีน้องๆสายร็อกด้วยใจคอเมื่อกี้
โอ้โห เรียกได้ว่าใจคอพี่นี่ก็ไม่ค่อยดีนะครับผม นะฮะ โอ้โห คือปีนี้น้องๆเก่งมาก คือ คอนเซปต์รายการปีนี้คือการเปลี่ยนถูกไหมฮะ เปลี่ยนกรรมการ เปลี่ยนรูปแบบรายการ น้องๆก็เปลี่ยน มีการดีไซน์การร้องเอง เต้นเอง โอ้โห แบบใช้ใช้ความเป็นตัวเองในเพลง เยอะมากๆ แล้วครบรสมากๆนะครับปีนี้ ซึ่งแปลกใจเหมือนโดมเพราะว่า เป็นการขึ้นเวทีกับคนดูครั้งแรกนะครับ น้องๆทำได้ดีมากๆในวันนี้นะเป็นกำลังใจให้ครับ
ครับผม นี่รุ่นพี่ก็เป็นกำลังใจให้รุ่นน้องกันไปนี่เมื่อสักครู่นี้ลงคะแนนเสียงกันไปแล้วนี่ เป็นหนึ่งในร้อยเสียงด้วยนี่ ส่งซิกบอกน้องหน่อยว่าเลือกใครเป็นกันบ้าง อะไรนะ
บอกไม่ได้เชียร์ทุกคนไง
เชียร์ทุกคนบัตรเสียนะพี่แก้มเชียร์ทุกคนบัตรเสีย พี่บัตรเสียนะ
เออพี่แก้มเล่นเป็นเปล่า
เชียร์เชียร์ทุกคนแต่โหวตคนเดียวไง วันนี้ต้องดูว่าใครทำได้แบบประทับใจมากที่สุด
มาตังมีอะไรฮะ เราสิบเอ็ดสิบสองมาแล้ว พี่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน ใช่ พอเก้าพอเก้าปั๊บสิบมาปั๊บ สั่นคลอนเหมือนกัน เรารู้สึกยังไง
อย่าเพิ่งลืมหนูนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆ The Star สิบสอง ทุกคนค่ะ
อ่านะครับผมรุ่นพี่เป็นกำลังใจให้นะฮะทางนู้นร้อยเสียงเป็นยังไงบ้างนะฮะ
ครับผมตอนนี้ร้อยสี่น้องส่งนะฮะรวบรวมคะแนนใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
และเราจะมาลุ้นพร้อมๆ